เพิ่นมาเกณฑ์ทหารนะคะนะคะ เกณฑ์ทหารเพิ่นมาขอพรกับพระธาตุพนมจำลองไว้ว่าขอให้ได้ใบดำไปจับได้ใบดำเพิ่นได้แล่นกลับนะคะบ่ได้ขี่รถเพิ่นเฮ็ดตามคำเว้าอีหลีเนาะศักดิ์สิทธิ์ขนาดคำเว้านี่เนาะรักษาสัจจะเป็นที่หนึ่งนะคะอ้าวเดี๋ยวนนทิยาจะพาไปขอแนวทางกับเรือตะเคียนเรือแม่ตะเคียนให้โชคนะคะนนทิยาเห็นสามตัวแม่น้องระดาเห็นสองตัวจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ
พูดถึงได้ผู้ใดได้ใบแดงก็คิดยากเนาะ
เรือลำนี้เคยได้เครื่องล้าน
แม่นแต่เพิ่นเป็นตำรวจใหญ่อยู่เด้
ตาโดนแล้วมันบ่เนี่ย
เพิ่นมาบ่แต่โดนละหลายปีแล้วมาพ้อเพิ่นไหมจ๊ะ
อื ม
อ่าก็เลยถามว่าเพิ่นได้จังได
เพิ่นถือสามตัวหรือสองตัว
ถึกสามตัว
อืม
เพิ่นก็มาไหว้ธรรมดาแหละเพิ่นว่าแล้วเพิ่นก็ย่างเข้ามาเพิ่นว่าย่างเข้ามาเลยคิด
ขนคิงลุก
ก็เลยไปย่างเบิ่งธรรมดาไปเพิ่นว่า
เห็น
เลยเห็นบ่ได้เอาบ่ได้เอาแม้กระทั่งอันแป้งทาแล้ววะ
บ่ได้
ย่างผ่านๆแล้วมือลูบซื่อ
บ่ได้ทาแป้งบ่ได้เฮ็ดหยัง
แม่นเอามือลูบซื่อกับหันมาหลังมาเห็นเลขแล้ววะกลับไปแล้วก็ซื้อไว้
ป๊าดถือเครื่องล้าน
เครื่องราช
ป๊าดโอ้ไปไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน แสดงว่ามี
เพิ่นก็เอาน้ำแดงเอาหยังมาไหว้ไหมจ๊ะ
แสดงว่า คนเคยถูกเพราะว่าเพิ่นไหว้น้ำแดงนะคะในตรงหัวเรือตรงนี้นะคะนนทิยาบ่เคยมาถ่ายทำบ่เคยมาซองนะคะนะคะ
แม่นจ้ะ เพิ่นเพิ่นสิมากับหลานเพิ่นมามื้อน่ะแม่ลามาพ้อ
เรือนี่ก็อยู่เอ่ออยู่ตรงวัดวัดคำพิทักษ์นะคะอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ อยู่ตรงใกล้ๆกันกับพระธาตุพนมจำลองนะคะนะคะ
เด้อค่ะพี่น้องใกล้ๆกันเลย
นะคะเดี๋ยวนนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปซ่องนะคะซ่องลักษณะคล้ายๆกันกับยูปูขาวนะคะนะคะ ไปนำกันเลยค่ะ
ว่าผู้ใดมีบารมีเนาะเห็น
อืม
ขอคนเฮามาเห็นบ่คือกันเด้พี่น้อง
นะคะ แสดงว่าคน
แต่ว่ารอยแป้งเพิ่นก็มีไหมจ๊ะ
ได้โชคได้ลาภนะ มีรอยแป้งกันบ่
อืม
อืมเป็นเรือโบราณ
รอยแป้งบางคนเพิ่นก็เห็นในไม้พายไหมจ๊ะ
เรือโบราณหรือ
อืมเรือโบราณหรือเรือตะเคียนพี่น้อง
เอ่อ เรือตะเคียน
เพิ่นก็สิมีบางคนเพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นก็จะเอาน้ำเขียวน้ำแดงมาไหว้ไหมพี่น้อง
อืมแม่น้องระดา มีห้อยทาแป้ง
มีคนทาแป้ง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนนั้นพี่น้องมีคนทา
เดี๋ยวสิพาไปซ่อง เดี๋ยววางกระเป๋าก่อน จะได้ถ่ายง่ายๆอ่ะซ่อง
นี่รอยรอย ว่าเผื่อ เอฟ ซี ผู้ได้เห็นเนาะ
อืม
ว่าบางคนพี่น้องบุญวาสนาคนเฮาบ่คือกันบางคนก็เห็นสองตัวบางคนก็เห็นสามตัวพี่น้องเอ้ยพี่น้องได้
ปกติเฮาสิซ่องแต่น้ำปูขาวเนาะอ่ะมื้อนี้มาซ่องน้ำแม่ตะเคียน
แม่นจ้ะ
เอ่อ เรือตะเคียนนะคะ
เรือโบราณเด้อพี่น้องเผื่อพี่
อื
เห็นตัวใดก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องพี่น้องเพิ่นมีรอยนี่
ม นะคะ
ค่ะ
นะคะ ซูมแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เด้อค่ะนะคะ ครั้งแรกนะคะ ที่นนทิยามาถ่ายทำนะคะ
แม่งได้เห็นแต่เพิ่นมาขอพี่น้องแต่ก็บ่เคยบ่เคยเข้ามาจักเทื่อนะพี่น้อง
อืม
เห็นเพิ่นมาขอบางคนก็เพิ่นก็ได้สองโตพี่น้องบางคนก็ได้สาม
เคยมีคนถือสามโตมันบ่อืม
มีเพราะว่ามามื้อนั้นมาขอเพิ่นได้สามโตพี่น้องแต่เพิ่นเอาน้ำแดงแล้วก็เอาขนมหยังมาไหว้ แต่มีคนถามเพิ่นว่า คือไหว้เพิ่นเลยว่าได้โชคนำเพิ่น
อืม
แต่เพิ่นถือบ่หลายดอกเพิ่นถือสิบยี่สิบบาทแหละพี่น้องก็ตามภาษาคนต่างจังหวัดเพิ่นซื้อพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ซื้อหลาย
อืม นะคะ เอฟ ซี เห็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เด้อค่ะ เป็นเรือโบราณหรือเรือแม่ตะเคียนนะคะ
มันก็สิมีรอยตามอายุไขของเพิ่นนะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็จะเห็นในไม้พายพี่น้องไม้สีพาย อืม
ขออนุญาตถ่ายทำเด้อค่ะ ลูกหลานอาจสิรู้เท่าบ่ถึงการนะคะ มาครั้งแรกก็ขอโชคขอลาภให้
อนุญาตให้ซีเด้อปู่เอ้ย
เอฟซี ในงวดวันที่
เจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่ก็ลูกก็มาหลายคนแล้ว
สิบหกเมษายนสองห้าหกแปด นะคะ
ลูกก็มาดีมายังก็มาสร้างบารมีให้เพื่อ เอฟ ซี เพิ่นได้เห็นเห็นเพิ่นก็สิโอนเงินยังมาให้ ไหวเนาะ เอฟ ซี ก็ได้บุญไปดีพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเสียอย่างเราบ่ได้เอาแป้งมาเนาะแม่น้องระดา
แม่นเฮาก็บ่ได้บ่ได้เอาแป้งมาพี่น้องก็บ่ได้
มามามาเบิ่งตรงนี้คล้ายๆเลขศูนย์สี่บ่
ใส่
นะ
นั่นตรงเป็นนั่นรอยใหม่ๆเลยนะเนาะ
ใช่
เออเลขศูนย์เลยเลขศูนย์ตัวเบลอเลย
ใช่เลขศูนย์สี่ไหม นั่นนะ
อืม
คล้ายๆเลขศูนย์สี่แล้วนนทิยาไปเอาก้านธูป
ศูนย์สี่
นะคะ อ่า เห็นตรงนี้เป็นเลขศูนย์ตรงนี้เป็นเลขสี่
อืม อืม
นะคะ
แม่นอยู่ข้างบนจะเป็นเลขศูนย์นะตรงนั้นนะ
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่เด้อพี่น้องแม่นนทิยาเพิ่นเห็น
ถ้าเฮาซูมมากๆเลขจะแตกนะคะ
แม่นจ้ะเบิ่งเด้อพี่น้อง
ต้องถ่ายอยู่ระดับนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
นะคะ
เบิ่งเด้อ เอฟ ซี เลย
เอฟ ซี เห็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เด้อค่ะ ตามสายตานนทิยาเห็นศูนย์สี่ นะ
ว่าบุญวาสนาเฮาบ่คือกันพี่น้องผู้หนึ่งเห็นตัวหนึ่งผู้หนึ่งเห็นตัวหนึ่ง
นี่เลขศูนย์ อันนี้เลขสี่ สี่ สี่คืออย่างนี้ นี่เลขศูนย์
แม่นอยู่เลขสี่มันชัดอยู่ไหมจ๊ะ
เลข เลขสี่กับเลขศูนย์ติดกันเลย
เด้อพี่น้อง
เอ่อ นนทิยาเคยไปขออยู่แม่ตะเคียนอยู่จังหวัดปทุมนะคะ ปทุมธานี เอ่อ เคยไปครั้งแรกนะคะ เห็นเลขสี่สองพี่น้องเอ้ย ออกสี่สองตรงๆนะคะ แต่หลายปีแล้วนะคะ ไปตั้งแต่ปีพศสี่สิบห้านะคะ ตรงนั้นเป็นแม่ตะเคียนนะคะ เอ่อ ต้นตะเคียน เราก็บ่เคยไปนะคะ ตั้งแต่เราเปิดช่องมาก็บ่เคยไปทางนั้นนะคะ นะคะ เอฟ ซี เห็นตัวใดอย่าลืมคอมเมนต์เด้อค่ะนนทิยาก็ยืนยันว่าเห็นเลขศูนย์สี่ตรงนี้นะคะ แล้วจะขึ้นหน้าจอให้ แล้วท้ายๆคลิปจะสรุปให้แม่น้องระดาเห็นบ่
อืมบ่เห็นเลยพี่น้องคำเห็นก็เห็นตัวอื่นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
นะคะ ไปหาน้ำไม้พายเลย
โอ้ยเห็นไข่ใหญ่ใส่ชุดตำรวจเต็มยศเลยเพิ่นเอาอัน เอากล้วยกับอันขนมสั้นนะมาไหว้
อืมแสดงว่าเพิ่นได้โชคได้ลาภเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นถูกอยู่แต่บ่หลายแต่ว่าเพิ่นว่าบ่หลายของเพิ่นก็สิ
อื
สิหลายบาทอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าเพิ่นซื้อของมาหลายอยู่มื้อนะ
ม อืมเดี๋ยวนนทิยาจะเขียนใส่สมุดให้เลขพี่น้องเอ้ยนนทิยาเห็นสามโตเด้อค่ะบ่รู้ว่า เอฟ ซี จะเห็นคือกันบ่อ่านนทิยาเห็นเป็นศูนย์สี่หกนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นเลขศูนย์ตรงนี้เป็นเลขสี่ตรงนี้เป็นเลขหกนะคะ เลขจะเรียงกันนะคะศูนย์สี่หกนะคะ แต่ว่าเลขหกนี่เป็นตัวผอมๆเลขศูนย์กับเลขสี่ตัวใหญ่ๆนะคะ นะคะแม่น้องระดาเห็นบ่
มองแม่แม่น้องดาเห็นเป็นสี่เจ็ดพี่น้องสายตาแม่น้องดา
บ่เอาสรุปใส่นำกันเนาะแม่น้องระดาเห็นสี่เจ็ดแม่นบ่
จ้ะ โอ้เห็นสี่เจ็ด
แต่ว่านนทิยาเห็นศูนย์ศูนย์ตัวใหญ่ๆแล้วก็เลขสี่แล้วก็เลขหกตัวน้อยๆมันสิเป็นมันสิเป็นเลขสี่เลขศูนย์ตัวใหญ่ๆแล้วก็เลขสี่ตัวใหญ่แต่ว่าเลขหกตัวน้อยๆนะคะนนทิยาเห็นเป็นศูนย์สี่หกนะคะ
แต่ว่าเลขสี่น่ะชัดแจ๋ว
แล้วก็ศูนย์ตัดหายเป็นศูนย์สี่ศูนย์หกสี่หกนะคะ ตัวเน้นเน้นศูนย์สี่กับสี่หกนะคะเอ่อแม่น้องระดาเห็นเป็นสี่เจ็ด
สี่เจ็ดตัวเดียว
สี่เจ็ดตัวเดียวเนาะนะคะ
จ้ะ
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเราก็มาลุ้นนำกันว่าจะมาหรือบ่มาเนาะเพราะว่าเราบ่เคยมาถ่ายทำเนาะ
แม่นจ้ะเป็นงวดแรกพี่น้องงวดแรกนี่ก็ได้
ครั้งแรกเนาะ ครั้งแรกงวดแรกของงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกแปดนะคะนะคะ เรือแม่ตะเคียนหรือเรือโบราณนะคะ ให้โชคนะคะก็บ่รู้ว่าจะไปรางวัลใดเนาะ
แม่นจ้ะ
ลูกหลานมาเพิงบารมีย่าให้โชคให้ลาภเด้อค่ะนะคะ
เอฟ ซีถือเด้
เลขศูนย์สี่ตัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง แต่ว่าเลขหกตัวบ่ใหญ่นะคะนะคะ แปลกเนาะอืม
แปลกเนาะก็เพิ่นก็ให้โชค
หลายหลายหลายที่หลายสถานที่แต่ว่าเพิ่นคือทาแป้งอยู่แต่หม้องนี้หม้องเดียวหึ
<laughs> บ่มีเลยทางอื่น
หม้องอื่นคือบ่มี
เรื่องออกมาแต่เป็นบอลมานบอก
อ่า
อาจจะให้โชคมาแล้วตรงนี้
จะติดถนนจักหน่อยเนาะ
อาจจะเสียงดังอยู่เด้อพี่น้อง
เสียงดัง นะคะ แปลกเนาะ บ่เคยมาถ่ายทำเด้อพี่น้องนะคะ
นี่เป็นครั้งแรกงวดแรกพี่น้องเพิ่นให้โชคให้ลาภ
ขอต้องงวดนะนานๆไปก็ลืมเนาะบางคนก็จะลืมนะคะนะคะ
เดี๋ยวใกล้มื้อใกล้ๆเลขออกสิมาอีกพี่น้อง
นะคะความยาวของเรือนี่อยู่ประมาณ
ใกล้เลขออกจะมาให้อีกเด้อ
อ่าประมาณสิบบ่ต่ำกว่าบ่ต่ำกว่าสิบห้าเมตรนะคะความยาวของเพิ่น นะคะ เรือโบราณหรือเรือแม่ตะเคียนนะคะ นะคะมีคน ไหว้ดอกไม้ธูปเทียนตลอดนะคะ นะคะ สรุปนะคะแนวทางของ เรือเรือแม่ตะเคียนให้โชคนะคะนนทิยาเห็นเป็นศูนย์ ศูนย์สี่หกนะคะ ตัวเน้นคือศูนย์สี่กับสี่หกนะคะนะคะตัดให้แล้วศูนย์สี่ศูนย์หกสี่หกนะคะแม่น้องระดาเพิ่นจะเห็นสี่เจ็ดนะคะนนทิยาเน้นเน้นแค่ศูนย์สี่กับสี่หกนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นะคะให้ เอฟ ซี โชคดีโชคหมานกับแนวทางของเรือแม่ตะเคียนนะคะ สี่หกเอ่อศูนย์สี่นี่ชัดมากๆนะคะ เอฟ ซี เห็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เด้อค่ะ ค่ะ นะคะขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะนะคะขอให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของแม่ตะเคียนเอ่อเรือตะเคียนให้โชคนะคะ